กราบสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้ผู้สาวลาวสิพามาเบิ่งการเฮ็ดเวียกมื้อหนึ่งของสาวลาว ขอแนะนำตัวเด้อ สาวลาวชื่อว่าสาวจิน เป็นสาวทางใต้สาละวัน
ฮอดแล้ว อันนี้คือสถานที่ถ่ายทำ เฮากะ มาสแตนบายเรื่องหน้าตาทรงผมเฮา ชุดมื้อนี้
เป็นการได้ร่วมงานกับวงแรปเปอร์ชื่อดังของแขวงเวียงจันทน์ อยากบอกว่าสาวลาวก็เดินทางไกลเติบเพื่อมาฮอดทุกคนก็ญ้อนว่าใจมัก มื้อนี้สาวลาวได้เข้าฉากสามฉากเนาะ เนื่องจากว่าสาวลาวได้รับบทเป็นนางเอก
อันนี้คือสุดเสร็จแรก น่ารักเนาะ แต่บอกแต่ใบเป็นตะแพงให้ยัง
มาเบิ่งดู ถ่ายเก็บไว้บอก
ตรงเนี้ย
เอาเอาไปนอกก็ได้ สีมันจะบุบนั่นแหละ
สอง โอเค
นุ่น ใหญ่แฮงเลย กินข้าวหลายอยู่ไหน
สถานที่ถ่ายทำก็คือร้านแสงลาว เป็นร้านดังของนครหลวงเวียงจันทน์ ถือว่าเป็นโลเคชันหนึ่งที่ว่าทางกองถ่ายเพิ่นเลือกมา เป็นร้านที่ได้บรรยากาศของความเก่าและความวินเทจ มีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย ตอนเข้ากองสาวลาวก็จะต้องได้คลีนหน้าเพื่อแต่งหน้าใหม่ เลือกชุดก็คือเราเลือกแล้วเบิดแล้ว ก็มีแต่ท่าลองแล้วก็มีหยังปรับแล้วก็แต่งหน้าเรียบร้อยก็ถือว่าเข้ากองได้เลย ทางสาวลาวก็คือว่าเป็นครั้งแรกของการร่วมงาน บ่ว่าจะเป็น เอ่อ เน็ตไอดอลชื่อดังหลายๆคนที่มาได้มาร่วมกันในมื้อนี้ก็ถือว่ารู้สึกตื่นเต้น แต่พอเบิ่งในบรรยากาศของกองรู้สึกว่ามันม่วนทุกคน เพราะว่า อ่า energy แต่ละคนก็คือเป็นกันเอง น่ารัก ทักทาย แล้วก็ส่วนหลายก็ตลก ม่วน กองนี้รู้สึกว่าม่วนหลาย ย้อนไปสองมื้อก่อนสาวลาวแพ้ครีมอย่างหนักก่อนขึ้นเวียงจันทน์ สาวลาวอุกใจหลาย
อยากให้มันดีกว่านี้นะคะกับแผลเอื้อยก็คิดว่ามันก็ยังลงไวอยู่เดะ แผลบางมื้อก่อนแล้วมื้อนี้มาถ่ายอะใครแต่มันยังลงแบบนี้อะนะ
สาวลาวจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนมาให้เบิ่งว่า เวลาเข้ากองถ่ายทำสาวลาวเฮ็ดหยังแหน่ ก่อนอื่นสาวลาวก็ต้องแต่งหน้า หลังจากแต่งหน้าแล้วก็ลองชุด ชุดทำอิฐที่สาวลาวใส่ก็คือชุดสีแดง บุคลิกมื้อนี้ก็คือเป็นนางเอกสไตล์แอบแซ่บ เพราะว่าคาแรคเตอร์ที่ว่าเพิ่นมอบหมายให้มาก็คือเป็นนางเอกที่ว่า เอ่อ สายแบบขี้ดื้อมักผู้บ่าวหลายคน
เออ ไป
ไปก่อนแล้วเนาะ
เป็นการรวมตัวเน็ตไอดอลชื่อดังของแขวงเวียงจันทน์ ก็ถือว่าเป็นการร่วมงาน ทุกคนก็คือถ้าเข้าคิวสแตนบาย คือสาวลาวก็เซตที่สาม อยากบอกว่าแต่ละคนมีความสามารถที่เก่งหลาย
เอาหนึ่งไฟเจ้าแห่งจั่วไปยืนใกล้ไฟแล้วบ่เห็นเลย
พัดลมรุ่นนี้นะเย็นแฮงมึงนะ กูเย็นแฮงเลยแบบตอนนี้นะรุ่นอย่างวะพัดลมรุ่นอย่างวะ
อีโอมันดีนะมันพาแม่มาถ่าย เอ็ม วี นะ
เอา
ขโมยเบาเดินหนึ่งขโมยเบา
ไปกับเดยวเอาหนึ่ง
โอเคมากแล้วเด้อ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
สู้อะไรฮักเลี่ยมนะ
ป้าแสนเจ็ดแล้ว ป้า ปีโป้โคตรเก่งเลยอ่ะ
ทรงผมไหม
โคตรเก่งเลยอ่ะ
ตัวปลอมตัวปลอม
ว้าว โคตรเก่งเลยอ่ะน้องเห็ดน้องเห็ดจะ ฮอดเดือนบ่หรือฮอดไหนฮอดปีบ่
น้องน้องให้ช็อตที่ซื้อไปเลยคลิปยาวเลยคลิปช็อต
อ๋อคลิปช็อตมา
เฮ้ยแต่เขาไม่ให้ลงเลยถ่ายถ่ายไปเลย แต่ว่าไม่ให้ลง
มันดับมันดับโดย
acting coach ได้ acting coach
นี่ละ Thank you ครับ
ฟังแม่อาจารย์ให้
มันบ่มีห้องน้ำ
ใส่ตรง
บอบี้กันไปอีกอันนึง
แต่งหน้า
ฉากนี้สาวลาวได้รับบทเป็นผู้สาวที่มานั่งกับผู้บ่าว แต่ก็แอบแนมผู้บ่าวทางหน้าที่นั่งกินเหล้านำกัน ซึ่งว่าเป็นหมู่กันนั่นเอง เพราะว่าบทนี้สาวลาวก็คือตีบทแตกทุกคน ก็อยากบอกว่าบ่สาวลาวก็คือว่าเป็นคนหนึ่งที่มักเบิ่งหนัง หรือว่าเรื่องการแสดงก็คือว่าสาวลาวพอได้อยู่ ก็ถือว่า <laughs> เทคเดียวผ่านทุกคน นั้นจริตจะก้านหรือเนี่ยความขี้ดื้อของสาวลาวเองอาจจะไปถูกใจกรรมการหรือว่าถูกใจผู้กำกับเพิ่น และเฮ็ดให้การถ่ายทำออกมาแบบว่าเทคเดียวผ่าน
ส่วนบรรยากาศของงานสาวลาวบ่ได้ถ่าย
หลายมุมหลายปานใด เลยได้บรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนเบิ่ง ส่วนทีมงานหางเครื่องก็คือสแตนด์บายขึ้นเวที อยากบอกว่าทีมนี้คือเต้นโคตรเก่งเลยทุกคน คือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ในบรรยากาศของกองมันสิมีสองคนที่เป็นตัวตึงในงาน ก็คือว่าสองคนนี้ก็คือแบบหน้านิ่งๆแต่ก็ตลก เอ่อ ถูกแหน่บ่ถูกแหน่แต่ก็ม่วน แต่อยากบอกว่าแรปโคตรโหดเลยเด้อ
อันนี้คือเบื้องหลัง
มื้อที่สองของการถ่ายทำ มื้อนี้เราจะมาในลุคชุดสีเหลืองใส่เกิบบูทสีครีมมัดผมขึ้น ก็ถือว่ามาในลุคในลุคสาวแซ่บ
ใช่ อันนี้คือเอ่อ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
คุณแผนคุณแผนแผนรูปเรา
คุณแผน อันนี้คือคุณแผนนะ น่ะ เมามอยหอยแต่
ฮะ เห็นกบห้องคืนนี่กบห้องหลาย
มักเลี้ยงกบกันเด้อน่ะนะ
ถึงสิได้อยู่ในจอก็บ่ได้แปลว่าได้อยู่ในใจเอ้าถึงสิได้อยู่ในจอก็บ่ได้แปลว่าได้อยู่ในใจเอ้า
เจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้ยนอน
เอ๋
วันนี้เป็นลุคที่สองลุคที่สองคือมัดผมกับสุดสีเหลือง
ว้าว
อะไรแบบเออ
อ้าวแล้วก็บ่มีบ่แล้วก็บ่มีบ่
มาเลย
เวียนสเอลคนหนึ่งดิสีเขียว ยืม
โอ้มันคือมันต้องเป็นสีอันแดงๆเดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์อันคนว่าลูกนี้ค่ะให้ให้เท่าใดให้คะแนนเท่าใดเบิ่งว่าลูกนี้เขาแต่งให้คะแนนเท่าใดเอ้ยมาพี่นะมะ
หมอหักกระดูกมา
สัมภาษณ์แหน่ลูกนี้ให้เท่าใด
นี่บอกให้สิบห้าเต็มสิบ
สิบห้าเต็มสิบ
โอ้
สไตลิสต์คือเพิ่นจัดดีเนาะนับแต่หนาแต่แต่เนี้ยเพิ่นผมเพมนะ สวยบ่
อืมสุดไปแต่เนาะ
มาถามเพิ่นสวัสดี อันลูกนี้ให้เท่าไหร่
อ่ามีมีเท่าไรหอเท่าไร มันตีราคา มันตีเป็นเหลวอะไรเลยแล้วงาน
แต่ละงามไม่รี
เป็นคนตรงๆเขาเป็นคนตรง
วันนี้คือสั่งแต่งหน้าในกอง
ลอย
สวยแฮงสวยแฮงอยากสัมภาษณ์อยู่แต่ว่าเพิ่นไม่ค่ายลงส่ง
อ้าว
อ่ะสัมภาษณ์แน่สัมภาษณ์แน่สบายดีลูกนี่ให้เท่าไหร่
เต็มเต็มที่ค่ะ สิบ
เห็นเห็น มื้อนี้งานออกมามีแต่คนท่วงบักงามแถงามว่ะ
เหลือแล้วก็งาม
น่ะมื้อนี้เขาจะมีสากตกน้ำแล้วเขากับสิมาซ้อมค่ะเขาก็แล้วเขาก็นั่งที่นั่งเขาก็แบบว่า อ่ะเอาประมาณนี้แหละ ที่แบบกระถอกกระเทยน้อยอะนะกำลังสิตกน้ำบอกว่า สีสแดงแบบว่า ไฮลอยเลยมื้อนี้นะคือสิเอาสากตกน้ำแบบจริงจัง นี่คือในกอง กะอาหารการกินเขาก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว กะ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาฝาก คลิปนี้อาจจะตัดตอนที่เพิ่นเปิดเพลงไปเรียบร้อยเขาก็สิตัดลงให้ทุกคนเบิ่งว่า งามอะ หนักกระเพาะเพาะอ่า อาหารการกินเนาะสุ่มจะเต็มหมดเลย
สวย
มื้อนี้เห็นผู้กำกับอารมณ์ดีฉันก็ดีใจ
อ่า <laughs> เยอะ
ฉันก็ดีใจเห็นฟิวมันโอ้ หัวนม
คนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดปวงมา เอา ก็บ่มีใครเขาเล่าสิเขาไว้บ่ทัน
ในขณะที่ถ่ายทำอยู่นั้นเกิดเหตุบ่คาดฝันก็คือพายุเข้า ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงกึ่งยามฝนแต่ก็บ่แม่นยามฝนร้อย ซึ่งว่ามันเป็นช่วงพายุทุกคน กองก็คือว่าได้ยุบ ได้ถ่ายอีกมื้อต่อไป
อยากถามตัวเอ็กซ์ต้าหน่อยใครสะดวกน่าจะอยู่สะดวกก่อนแม่ หรือว่าแบบไม่ไหนบ่สะดวกมา บอกได้เลยว่า
โอ้มันแต่มันเล่นจอยมันเล่นจอยมันกล้าเล่นอะไร
เอ็กซ์
เอ็กซ์ตร้าจ้า จอย
ทีมงานกลับแล้ว บ๊ายบาย เป็นอะไรมึง สิได้กลับ
ม่วนหลาย
สิได้กลับก่อน
ม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลาย
บ่ไร มื้อนี้ครับอ่าเป็นหยัง
มื้อนี้ข่อย
เพิ่นถามเป็นหยังเป็นแม่ค้า
แม่ค่ะเป็นแม่ค้าส้มตำเด้อ
เป็น เป็นแม่ค้าส้มตำโอเค
เป็นแม่ค้าส้มตำ
มื้ออื่นเพิ่นสิได้กลับปะเพราะว่าเพิ่น
หับบทเอ็กซ์ตร้าแบบแบบบ่ได้ตั้งโต
อ่าเป็นเอ็กซ์ตร้าแบบบ่ได้ตั้งโตญ้อนว่าคนบ่พอ <laughs> เป็นผู้จัดการอยู่ดีๆเป็นเอ็กซ์ตร้าเฉย กะ มื้ออื่นเพิ่นสิกลับสะหวันนะเขตไปลุยเวียกเพิ่นต่อกะทุกคนฝากกดไลก์กดติดตามพวกเราหน่อยเด้อว่าพวกเราสิเฮ็ดหยังต่อไป
จ้า โอ้ย
อ่าอยากมีคลิปไปสอนฮวกอยู่แต่ช่วงนี้ติดภารกิจก็คือถ่ายงาน
แม่น จ้า
ถ่ายงานต่างแขวงอ่า ผู้จัดการข่อยจ่อยลงแฮงอีหลีเด้อบ่แม่นตั้งเว้าได้แขนขาน้อยลง
เออมื้อหน้าสิมารีวิวว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งจ่อยมีตัวช่วยนะจ๊ะมีตัวช่วยขายบ่แม่นขายของเด้อกำลังเทอยู่
เอาแม่นบ่ เออ บ๊ายบายบ๊ายบาย น่ารักอ่ะไปขึ้นรถ ผู้จัดการจ่อยลงนะ
จ่อยลง
เพราะว่าพาผู้จัดการใหญ่
เฮาก็ไปนำกันคือเก่า
เพราะว่าพาพาผู้จัดการทัวร์
อู้ข่อยจ่อยเนาะค่ะข่อยย่างหลาย
แม่นบ่
ของการถ่ายทำมื้อนี้ทุกคนก็คือลุยเต็มที่เลย
สวยเออเออนี่กับผมแน่นะเอ็น ยูยูเอลเอล นี่กล้องนี่กล้องนี่กล้อง ยั่ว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  แบบยั่วยั่วยั่วพี่บอก
งาม ผิวหั้นนะแต่มันดี
สาว
อ่ะ ชื่อหยัง
ชื่อโมมิเด้อ
ต้องเบิ่งนะ
จั่งซี้เลย
ต้องเบิ่งต้องเบิ่ง
ติดตามติดตามเพลงยกยอ
มื้อ มื้ออื่นเราสิเฮ็ดทรงผมใหม่แม่นบ่
แม่น เราสิลาผม
เราสิไปเฮ็ดหยังก็ล้างควาย
เราสิไปล้างควายกับซอนแบบเป็นสก๊อย อืม เป็นสก๊อยเป็นสก๊อย
ก้อย
มื้อนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายของการถ่ายทำ เราจะได้ออกมาสถานที่นอก สถานที่นอกมื้อนี้จินได้มีฉากก็คือล้างควายแล้วก็ขี่รถจักร ฟีลว่าประมาณกำลังเป็นสก๊อยขี่รถจักรกับผู้บ่าว ฝาก เอฟ ซี ทุกคนฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ต่างประเทศฝากติดตามผลงานของจินแหน่เด้อ อีกผลงานหนึ่งก็คือเพลงยกยวก จินได้มีโอกาสรับบทเป็นนางเอกอีกบทเพลงหนึ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวแหน่เด้อ ขอบใจหลายๆที่เอ็นดูช่องสาวลาว
งานเลี้ยงส่ง เออ เมื่อกี้เมื่อกี้มาเบิ่งมาเบิ่ง after
ลีลาค่อยน่าจะซื้อตั๋วให้เจ้ามาเนาะโอ้มื้อนั้นถึกเลขซื้อ
เน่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 ตัวจริงเน่เน่ตัวจริงอะหล่อกว่าเด้อบ่แม่นก็ตั้งย่องเด้เซ็กซี่กว่าอีกอ๋อ
นั่นเราความรู้สึก
อย่าอย่า
นี่เงานี่เจาะนี่เลยนี่
แน่นอนเปล่าลูกไปงานมุ่งตอนเช้าถึงรั่วไปตอนแรกไอ้สัตว์เป็นรั่วเขาขอโทษดีไม่ได้เคยเมาได้คอยกี่ตัว
เห็นก็คือต้องคอยต้องยางออกใหม่เทสออกแล้วมันบอกตั้งแต่ก่อนกับปีสี่ข้อสามคุณเขาสอนมาโตเจ้ามันงามก็โมนาลิซามาในโตเจ้าไม่หลงแล้วคอยรู้สึกเป็นบ้าแต่ว่าเจ้าลมลายคนจะเห็นน้ำตาเขาว่าแต่ว่าคอยจะแสนดีแต่ว่าคอยจะแสนล้าน
บอกกูไปก่อน
สามล้านแปด
โอ้
กูให้เวทได้เพราะว่าวิวโตเพลงใหม่มันขึ้นกูให้เวทปุ๊บวิวเพลงใหม่ขึ้นเลย ขึ้นจนสองแสนปลายแล้วดิแต่ยังไม่ได้เงินไปกี่ไอ้สัตว์เอ้ย
เธอที่ดีใจตัวจะได้ผัวเท
เยอะ
ฟิวมีโบฮังขี่รถเบน เจ้าไปเห็น มีสายสิเป็นลั่นจะไว้ดอก ก็เป็นดาวลุย
One two a one two call
One Two Call Package Entertain Max มีให้คุณเลือกแตกต่าง วิว beIN Sports ก็ได้เน็ตเพิ่มเติมในราคาสุดแจ่ม One Two Call Package Entertain Max เบิ่งละครสามพลัสจุกจุก
พรีเมียม
วิวพรีเมียมบ่สะดุดดูกีฬาให้ฟินใน beIN Sports.